วิธีการเพิ่มยอดขายจากการทำออนไลน์ง่ายๆนะ เหมือนกับที่ได้ซื้อข้าวโพดอันนี้มาเลยใช่ไหมก็คืออะไรก็คือคุณต้องดูเด่นคุณต้องดูใหญ่กว่าคนอื่นนะอย่างอันนี้เนี่ยสมมติว่าติน่าเดินถือไปไหนมาไหนใช่ไหมก็จะมีคนมองและนั่นคืออะไรนั่นคือการโฆษณาแบบฟรีนั่นคือการที่มีคนบอกต่อ แต่ทำยังไงให้คนเนี่ยต้องมาสนใจตั้งแต่ครั้งแรกทีแรกนะคะ ถ้าเป็นออนไลน์นะคุณต้องรู้จักวิธีการนำเสนอสินค้าที่ทำไมที่แปลกกว่าคนอื่นที่แตกต่างจากคนอื่น อย่างติน่าเนี่ยติน่าก็เคยขายเครื่องแปลภาษานะแล้วติน่าเนี่ยไม่ได้มีการมาแบบว่าโชว์เครื่องแปลภาษาตรงๆ แล้วก็ทำไมอ่ะแล้วก็ขายแล้วก็โพสต์ราคาอะไรเงี้ยธรรมดามากมันไม่ได้ความสนใจนะคะ วิธีการที่ติน่าทำคืออะไรติน่าเนี่ยก็ทำไมไปเอาแฟนฝรั่งมาเลยนะแล้วก็นั่งแปลตรงนั้นเลยคือเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หน่อยนึงแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีแฟนฝรั่งก็ได้หรืออะไรเงี้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นนะทีนี้เนี่ยอ่ะถ้าคุณอยากรู้วิธีการทำคอนเทนต์นะวิธีการนำเสนอยังไงให้วิดีโอคุณเนี่ยน่าสนใจเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้านะตอนนี้นะคะตีน่าก็ทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เอาไว้ให้เนาะซึ่งจะมีมากกว่า สิบ ไอเดียนะในการทำคอนเทนต์ให้คุณเนี่ยเอาไปเลยฟรีๆถ้าอยากได้นะคะพิมพ์มาว่าข้างล่างสนใจ หรือว่าถ้าคุณขี้เกียจรอนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาได้เนาะ at tinavocab โอเคไหม at tinavocab นะคะแล้วเดี๋ยวตีน่าให้น้องแอดมินส่งไปให้สำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ยังไงก็ขอให้คุณยอดขายปังๆนะจ๊ะบ๊ายบาย